อ่ามีผู้ช่วยมีผู้ช่วยนะ ได้ไหมได้ไหม
จักรยานสีเขียว
<laughs>
อ้าว
อ้าว อ้าว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทุกคนจริงๆ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ
แบบว่าต้องชอบแบบว่า
แอบมาซูมได้ไหม
อ่าหนูต้องหมุนอย่างนี้เปล่า
อ๋อหรือ
อ๋อ
อ่า
ต้องไหนเฮียลอง
มันไม่แน่นมันไม่แน่น
ไหนดูซิ หนึ่งสอง
มันต้องปัดแรงๆหรือเปล่าสิ
ป้าปัด ไหนแรงอีกแรงอีก
แรงอีกแรงอีก ยังไงอะ
แรงอีกอ้าว
แรงอีกแรงอีก
มันอ้าว
มาแล้วไม่เป็นไรจอร์จแอนซาร่า
อันนี้หรือว่าต้องฝั่งนี้ครับ
ผู้เชี่ยวชาญเขามาแล้ว อ่า
แต่ข้างล่างมันก็หมุนอยู่นี่นะ
เออ
เฮียลองปั่นหน่อยครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม แรงกว่านี้แสดงว่าคุณต้องปั่นเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
โอ้โห
ตกใจมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้วคุณ เออ หุย ปั่นแบบ ตอนเช้าแล้วออกกำลังกายเออ
เหนื่อยแล้วครับ
ยังไง ยังไงอ่ะไหวไหม เอาอุ้ย
เครื่องนี้น่าจะพังฮะ
ต้องบอกเลยว่า เครื่องนี้เป็นเพียงแค่ mock up ของคุณเท่านั้นจอร์จและซาร่า
ฮะ
ฮะ
เพราะว่าดิฉันน่ะ
ละ
อันนี้คือเอามายัง
มีอีกคันหนึ่งเพื่อให้คุณ
มีอีกคันหนึ่ง งั้นเราก็ปั่นคู่กัน
ได้มาทดลองการ
อ้าวอันนี้คือแกล้งเหรอครับ
งั้นเราก็ปั่นคู่กันไงหนูเราจะได้ไม่เอา
มาจ้ะ เออ
อ๋อ
อ๋อแต่เรามีที่ปั่นแค่อันเดียว
มา
มาแล้วทุกคนมาแล้วฮะ
โอ้ยแต่มาแล้วนะครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขยับแล้วน้องดิ้นดิ้น
ไหนมาได้มาได้มา เร็วกว่านี้ปั่นเร็วกว่านี้
ผมผมเชื่อว่าทุกคนก็ลุ้น
ลองเปลี่ยนมาอีกคันหนึ่งสิ <laughs> อ่า
โอเคครับ เราลองย้ายไปเครื่องนู้นดูดีกว่า
ขาเดี๋ยวนะ
แน่ๆหนู
เมื่อกี้นี้ลุกมาจากใจขาเปี้ยแบบนี้เลยอ่ะ ซีขาเปี้ยของจริง
วันนี้เฮียน่าจะแบบก้าวขาผิดมา
เออ
หนูอาจจะมีดวงกว่าเฮียในวันนี้
แต่หนูว่าวันนี้หนูดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ดีอยู่หนู
อ่ะเดี๋ยวหนูดู test test ให้ก็ได้
ได้เลยในเวลาควบควบมอไซค์แบบว่าไอ้เกื้อไอ้เกื้อควบ
เอาดู <laughs> อันนี้อันนี้จักรยาน
อ๋อแต่ <laughs> บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์
มันต้องมีท่าขึ้นที่สวยด้วยครับ
ลองดู เออ
โอ้ยโอ้ยเครื่องนี้เหมือนจะได้นะครับ
อุ้ย อ่าเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้พี่แกล้งให้ซีปั่นเล่นนั่นแหละ
เริ่ม เริ่มมีความหวัง
อ่า
เอาละเอาละ
เรามาเริ่มขึ้น
นี
เอ้ย่ ท่าขึ้นสวยมาก
หนู
มาแล้วมาแล้ว
เอ็นดูอ่ะมาแล้ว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 น่ารัก
อ๋อหนูมีบุญอยู่เฮีย
ปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยเร็วเร็วหนูเร็วหนูเร็วหนูปั่นอีกปั่นเร็วกว่านี้หนู
หนูนะวันนี้หนู เออว่าว่า
ไหนอะ
ไหนไหน
นิว
ไหนอะไม่เห็น
ตอนแรกมันต้องไปแล้วหนูแป๊บนึง
พี่พี่โซนๆบอกว่านิวสู้ๆลูกนิวสู้ๆสู้ลูก
สู้ สู้ เพื่อสมูทตี้
ไม่ตอนนี้มันไม่ได้ปั่นพี่เขาปั่นให้อยู่
สู้เขา
เพื่อสมูทตี้
สู้เขาเออ
มาเร็ว
สู้เขาเพื่อสมูทตี้ของเรา เออ
แล้วก็เก่งเหมือ้นกันนะครับ
ได ได้
ไหนเฮียตาเฮียแล้วครับ
ภาพประวัติศาสตร์เราเห็นว่าอลังการ
ตาเฮียแล้วครับ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถปั่นเองง่ายๆใช่ไหม อ้าว ซนกันมากเลยจริงๆคู่เนี้ยเอาสิอ่ะยังไงเขาต้องสำเร็จ
เฮียขึ้นไปนั่งดีดี
เออสู้อีกรอบ
การจะทานสมูทตี้สักแก้วนี่ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
เออ
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ้โอ้
พี่พี่โอเคมามา
ได้ได้ได้
คนที่เหนื่อยคือพี่ทีมงานนะครับ
มาพี่มาเดี๋ยวผมจัดการให้
ไม่เป็นไรทั้งสองคนต้องบอกว่าจริงๆ จริงๆแล้วอ่ะสมูทตี้ของเราไปปั่นทานกันเองได้ที่บ้านนะใส่เครื่องปั่นใช่ปะแล้วก็เสียบปลั๊ก เออ ได้
ผมว่าเสร็จแล้ว
อ่ะประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นออเดอร์วิธีการในการทำนะคะ
วิธีการทำครับ
สุดยอดพี่สุดยอดมากครับผม
ทำ เซสปีกีวีสมูทตี้ของเรานั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แรลลี่ปั่นจักรยานดีไหม
โอเคครับผม
เออ
โหตอนนี้
จอร์จกับซาร่าของฉันวันนี้ทำงานหนักมากเวอร์
เอาไปเล่นบ้านไหมหนู
กลับไปหนูขาสวยแน่เลยอ่ะ
เออ
ฟิตฟิตเลย
ขา
วันนี้ออกกำลังกายไปแล้วเป็นไงล่ะหนูนิวนี่นะคะวันนี้ต้องบอกว่าทั้งสองเมนูอย่างที่บอกว่าทำเองได้ง่ายๆเนาะ
ขาเรียว
ครับ
แล้วก็สามารถทำทานได้ไม่ว่าจะเป็นจะทานเองที่บ้านหรือว่าจะเสิร์ฟให้กับคนที่รัก